ภาษาไทยวันละคำ เป็นหน้าที่ของพี่อนุบาล3/1นะคะ วันนี้พี่เขามีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆและก็น้องๆทุกคนนะคะ การเป็นผู้
เราเป็นตัวแทนระดับชั้นอนุบาล3/1ครับ วันนี้พวกเรามาให้ความรู้เกี่ยวกับวันพ่อแห่งชาติครับ
วันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 เป็นวันสำคัญของชาติไทย 2 เป็นวันชาติ เป็นวันเฉลิมฉลองของปวงชนชาวไทย ตามขนบธรรมเนียมประเพณี อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข วันดินโลกซึ่งถูกกำหนดขึ้นตามมติขององค์การสหประชาชาติด้วยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมทรัพยากรดินทั้งในระดับประเทศและระหว่างประเทศ กิจกรรมที่ปฏิบัติในวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี มีดังนี้ 1. ประดับธงชาติตามหน่วยงาน สถานที่ราชการ และอาคารบ้านเรือน 2. ทำบุญตักบาตร 3. มีจิตอาสา และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ 4. จุดเทียนชัย ถวายพระพรชัยมงคล ในโอกาสนี้ ขอให้เพื่อนๆและน้องๆเป็นเด็กดี มีจิตอาสา และรู้จักบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะคะ ขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือให้พี่อนุบาล3/1ด้วยค่ะ วันนี้นะคะพี่อนุบาล3/1มานำเสนอและให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เด็กทราบไหมคะ 5 ธันวาคมของทุกปีคือวันอะไร อ้าว เป็นวันพ่อแห่งชาตินะคะ นอกจากเป็นวันพ่อแห่งชาติแล้วนะคะ ยังเป็นวันอะไรนะ วันอะไรนะคะ ใช่เหรอ เป็นวันดินโลก เป็นวันชาติด้วยนะคะ มีความสำคัญตั้ง3อย่างนะคะ ในวันเดียวกัน วันพ่อแห่งชาตินะคะ ตรงกับวันที่ 5 ธันวานะคะ เป็นวันสำคัญของคนชาวไทยทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นวันคล้ายนะคะ วันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมราชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะคะ นั่นก็คือวันคล้ายวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา ซึ่งพระองค์ทรงสวรรคตไปแล้วนะคะ แต่อีกความสำคัญหนึ่งเด็กๆขาดไม่ได้เลย เป็นวันพ่อแห่งชาติ เด็กจะต้องรำลึกถึงพระคุณของคุณพ่อผู้ให้กำเนิดแก่เรานะคะ ลืมไม่ได้เลยนะคะ คุณพ่อผู้มีพระคุณของเราไหนใครรักคุณพ่อตัวเองบ้างยกมือขึ้น โอ้โหเห็นไหมคะ รักคุณพ่อทุกคนเลยนะคะ ดังนั้นเด็กจะต้องทำตัวเป็นลูกที่ดีรำลึกถึงพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ใช่ทำดีกับคุณพ่อเฉพาะวันพ่อ หรือทำดีกับคุณแม่เฉพาะวันแม่เท่านั้น ทุกวันคุณพ่อคุณแม่ของเราสำคัญที่สุดใช่ไหมคะ เด็กๆแม่เด็กต้องตั้งใจนะสำหรับกิจกรรมของเรานะเด็กได้ทำการ์ดไปแล้วไหนใครทำการ์ดเป็นพ่อและบ้านยกมือขึ้น โอ้โหเป็น ขอบคุณมากเลยค่ะพี่อนุบาล3ซ้ายหัน
เป็นคนไทย อยู่ในพื้นแผ่นดินไทย มั่นในใจเอาไว้ ต้องตอบแทนพระคุณ เป็นเด็กไทยทั้งที มนทินไม่มี มองมน ร้องเป็นเพลงเตือนใจทุกคนเติบโตคุณเป็นคนอย่างไร ต่อไปนี้ จะไม่มีคำว่าโกงกิน ลบให้สิ้นอย่าให้ใครชาติไหน ว่า เราเหมือนก่อน เยาวชนคนไทยวันนี้ สัญญาเป็นคนดีแน่นอน ตามคำสอน ที่สอนสั่ง ซื่อสัตย์สุจริต พูดความจริงกล้าเปิดเผย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จิตสาธารณะมีน้ำใจ ใจเขาใจเรา ความเป็นธรรมทางสังคมที่ควรรู้ไว้ ทำผิดอะไร ใจเรารู้ดี ยอมรับแก้ไขยังทัน รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น อยู่อย่างเพียงพอด้วยความพอดี ดำเนินชีวิตตามหลัก เศรษฐกิจพอเพียงจะอดทน และไม่กลัวความลำบาก พวกเราขอสัญญา ลาลาลา ลาลาลา ต่อไปนี้ จะไม่มีคำว่าโกงกิน ลบให้สิ้นอย่าให้ใครชาติไหน ว่าเราเหมือนก่อน เยาวชนคนไทยวันนี้ สัญญาเป็นคนดีแน่นอน ตามคำสอน ที่สอนสั่ง